สบายดีจ้าพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้อจ้าน้องเมฆพี่น้อง
สบายดีจ้ะปาลุง
วันนี้สนางก็มาหลินมาแวะอุดหนุนหันไม่น้อยแล้วก็เอาตาเมฆ ตาเมฆเอ้ยตาเมฆสนางก็จะได้อาบน้ำให้น้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เร็วแต่เร็วแต่เร็ว
<laughs> คือทางการกินข้าวแล้ว
แต่เร็วแต่เร็วแต่เร็ว แต่เร็วแต่เร็วแต่เร็ว
ยิ้มแน่ยังยิ้มแน่
แต่เร็วแต่เร็วแต่เร็ว
อยากนั่งลูกอยากนั่งดู อยากนั่งดู
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปซ้ายนะ สะอ้นผลไปตลาด
เจ็บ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 
เมฆเมฆเมฆพี่ลูก
เมฆเมฆ
นี่
เมฆ ว้าย บะ บะ ว้าย
ไปไปข้าวอาบน้ำข้าวอาบน้ำ ข้าวอาบน้ำข้าวอาบน้ำตาเมฆน้อยโอ้ยตาเมฆน้อยโอ้ยช้างเด้ ใส่วันใหม่เป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ หาเครื่องให้น้องเมฆก่อน ได้เจมี่อาบน้ำแล้ว
<laughs> เมื่อกี้นี่
เอามา เอาใหม่หัว นะลูก
เมื่อกี้นี่ลงเปิดน้ำติแม่
เย็นไปทางกันกินข้าวแล้วอาบน้ำอาบในอาบน้ำอาบใน แต่งตัวหอมๆนะลูก แต่งตัวหอมๆ
โอ้
ฮ้อนฮ้อน
เฮ้ย
อาบน้ำ
ไว้
เย็นเย็นสบายเย็นสบาย
ไว้
เย็นสบายเย็นสบายล่างอะตุ้ย ล่างอะตุ้ย
เยี่ยเจ้า
อยากลิ้นได้อยากลิ้น
เออ
อยากลิ้นบ่ได้ เย็นบ่บักอ้ายบ่ บักอ้ายเย็นบ่
เพิ่นเย็น
หึ บักอ้ายเย็นแล้ว บักอ้ายเย็นแล
เอียงอันนะคือหูดังแดงอยู่
้วจ้ะ
น้ำเขาดังกับไผสิฮู้
บ่บ่ได้เป่า บ่ได้เอานอนอาบอืม อืม นะลูกนะ
วาย
จุกออกคิวนี่ จุกออกคิวนี่ โอ้ย เอาควาย เอาควาย อามาไปน้องค่ะ
ซ้ำ
จ๊ะเอ๊
ตัวนอน
ไอ้น้องเครื่องบ่ลูกปะ น้องเครื่อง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 
บัดนี้ก็แม่นางสีอันนั้นเด้อพี่น้อง
ว้ายว้าย หึนได้พี่น้องเอ้ยหึนได้ตะเมฆเลยฮะ
ใส่เครื่องเลยเนาะบัดนี้
เอาใจเปิดไป นั่นนั่นนั่นเบิ่งมือลูกเลยฮะ
จนนั้นก็หลักพริกแล้ว
อันนี้
จะ
โอ้ย
จะ
ปกอีตู้ไว้ ปกอีตู้เมียน เบิ้งเบิ้งเบิ้งใส่เป็นเพิดนี่ฮะแป้งเอาใส่เป็นเพิดก่อนเอาแป้งใส่เป็นเพิด
แม่คือเอาใส่แพมเพิร์ส
ก่อนว้ายพกไว้นี่ฮะ เอาขึ้นมาไม่ช้างอะนะเอาขึ้นมาไม่ช้างอะนะเนี่ย ตกได้ลูก ใส่บ่ให้มันกัด
อืม
คอยเลี้ยงเจ้าตะกี้เขาก็เอาแป้งมาแล้วกูใส่เป็นเพิดจังหายถุงเจ้านุ่ง จังนุ่งนะลูกเนาะ เวลาเหี่ยวใส่ค่ะนะลูก
คันบ่ใส่คันบ่ใส่เลยอะไรได้ซะแม่
คันบ่ใส่แล้วมันสิกัดก้น เวลาลูกเหี่ยวฮะ
<laughs>
เริ่มหนุ่มมาได้ได้เลยเบอร์ เอ็ม เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เริ่มต้นหนุ่มมาได้เลยเบอร์ เอ็ม เนี่ยฮะฮะ ฮะ ว้าว อ้าว หึนเลยน่ะน่ะน่ะ
โอ้ยพริกเลยได้แม่
ทาผิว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  ทาผิวหอมหอม หอมหอม หอมหอม
ทาแป้งนำได้แม่
อย่างนี้ฉัน ทาแป้งจะน่ะทาแป้งให้อายทำหอม อะเกิน อ้า ทาแป้ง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  น่ะน่ะน่ะ
กระตนกระโตขาวหมดแล้ว ปจิโต
มา นุ่งเชื้อแบบนี้นี่
เอาเก๊กหล่ออีก
กิ๊กเราเองเลยอ่ะ อืม
เก๊กหล่อไว้นี่
แป้งคู่เจือเองนี่
แม่ประเทศอย่างนั้นนะ
อืม ใช่เอ๊ะดาจี
คือน้องหมูเขาเลย
ยะอ่ะ อ๋อคนเรา แม่คนรอ แม่คนรอ
บืนไปใส่เด้
จงข่อยก็ได้ จงข่อยก็มีแต่แป้งบางอ้ายเลย โดย อะโดย มาแบบนี้ หนึ่งสองสาม
อึบ
น่า น่ะ ไม่ไหวแบบนี้ แม่แรกเมี่ยม แรกเมี่ยมเป็นได้ลูกมีแห้งบ้างวันนี้อาบน้ำได้เลยฮะมีแห้งบ้างฮะ ฮะ นี่
ตะแป้งตะแป้งตะแป้ง ตะแป้ง บ้านหนาขาวหมดแล้ว
ไม่เลาะวันนี้ค่ะพันอยากเลาะคน
ช่ำ
อาบน้ำแล้วแล้วพี่น้องมันจะพาเพิ่นย่างเลาะเด้อพี่น้อง อาจารย์แม่ขึ้นรอแต่แม่ขึ้นรอ มีแห้งบ่ลูกอาบน้ำแล้วลูกฮะ ฮะ อันน้องแม่ มีแห้งบ่ลูก อ้าวน้องไม้ของอุ่น
อยู่ทางนี้
อันนี้อาบแล้วแล้วพี่น้องน้ำเฮ้อสบายแล้วสบายกระต้นกระโตเพิ่นเลย ดูดโบกมือได้แบบนี้ค่ะ
คือค่ะ
<laughs> เนาะเมฆเนาะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
พ่อนี้
มันนี้ฮ้อนเอ้าอะไร อะไรอาจารย์เมฆเอ้ยอาจารย์เมฆเอ้ยอาจารย์เมฆเอ้ย
แม่คาผลเป็นยังไง
เป็นตุ่มคันลูกอ้ายตาเมฆ
แดงๆ
ตาเมฆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 นี่หายนี่ฮะหัน หันว้า เห็นนะเฮ้ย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  จะจะหัน จะเฮ้ ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ น้องทองกับเพิ่นกับพากันหลิน ล้างถ้วยล้างบ่วงอะไรพากันไปหลินน้องทองกับน้องใหม่ น้องมิว น้องเมฆเอ้ยตาเมฆเอ้ย อืม เมฆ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 พี่เอาใหม่ใหม่ยองนั่งเลยลูก จะ
ดึงดึงเด้อ
จืดจะเอื่อยวะ
ดึงดึงเด้อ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 
อยากนั่งเด้อลูก อยากนั่งเด้อ
พี่พี่ พี่โอ้โห น้ำลายเต็มหนาแล้วชัดๆอ้าแม่น้ำลายเฮ้ย
บ่เอาบ่เอาอยากนั่งเลย
ดึงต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 ึง
อยากแล้วไหมลูก
เป่ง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  เป่ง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  เป่ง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 
ความน่ารักของน้องเมฆ สนางชิได้ลาพี่แล้วน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บไปเด้อจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจสาวนางอยู่เด้อ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสบายดี